สวัสดีครับ ผมนายสมยศดีบางนะครับ จากสวนสลิลทิพย์วันนี้เราจะมาผสมปุ๋ยใช้เองนะครับ เพื่อประหยัดต้นทุนในการใช้ปุ๋ยนะครับ ตัวนี้เราจะมาผสมปุ๋ยใช้กันนะครับ อัตราส่วนก็คือผสมปุ๋ยให้ได้100กิโลนะครับ สูตร 4600 เราจะใช้ประมาณ 21.17 กิโลนะครับ แล้วก็สูตร 18 46 0 เราจะใช้ประมาณ 34.78 นะครับ แล้วก็สูตร 0060 เราจะใช้ประมาณ 26.67 กิโลนะครับ เราจะมาผสมกันให้ได้เป็นปุ๋ย 100 กิโลนะครับ เป็นสูตรเสมอนะครับ
หลังจากที่เราใส่แม่ปุ๋ยครบตามจำนวนที่ต้องการแล้วนะคะ เราก็จะมาทำการคลุกเคล้าปุ๋ยให้เข้ากันค่ะ โดยปุ๋ยสูตรนี้เราจะทำปุ๋ยสูตรเสมอนะคะ สูตร 16 16 16 ค่ะ
ละลายไปกับอากาศ
เรียบร้อยแล้วค่ะ เราผสมเข้าที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปใส่ต้นอะโวคาโดกันค่ะ
เราจะมาหว่านใส่ปุ๋ยกันนะครับ เราก็จะหว่านใส่รอบๆโคนต้นนะครับ โรยให้ทั่วนะครับ